ไม่หยุดเออ
วันนี้ครับก็ เอฟ ซี มาเล่นด้วยวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับน้องๆมาอีกแล้วโฮมรี่กับเพื่อนๆ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ก็ดีใจเหลือเกินที่ได้ มาเล่นด้วยได้ทั้งเสื้อผ้าครับนี่ครับ บอกว่า เจ้าของร้านนี่ก็ฝากให้ เอฟ ซี พวกนี้เอามาให้ผมนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของร้านมากครับ นะครับที่ เจ้าของร้านอยู่กรุงเทพ <laughs> ส่งเสื้อมาให้ผม สองตัวสีดำกับสีน้ำเงินโอ้สีดำกับสีน้ำตาลครับ จำชื่อร้านไม่ได้ร้านอะไรร้านนายเนียมหรือเปล่า วันนี้จะทำซอยจู้กินกันนะลวกจิ้มลวกจุ๋มจิ๋มกัน อย่างเงี้ยซื้อเนี้ยจะล่นโลนึงโชว์นี้ให้เขาดูหน่อยดิในถุงนะ โอ้แน่นอนเลยว่ามัน โอ้โห พา เอฟ ซี ไปซื้อเมื่อกี้ครับ
เนี้ยครับ เนี้ย
เนื้อวัวพา
ครับผม
เอฟ ซี ไปซื้อเมื่อกี้ร้านพี่หมอนขอบคุณมากครับพี่หมอนให้รีวิวให้ด้วยเอ่อ
ไม่ใช่เนื้อแต่เป็นเนี้ย
เอ่อ เอ่อนั่นนะเอ่อไปซื้อร้านแกนี่โอ้โหแกสปอร์ตมากเลยให้เยอะมากเลยนะครับ พา เอฟ ซี ไปอุดหนุน <laughs> อืม เขาเรียกนี่ผาชิลิวปะ
ครับเอาชิลิว
ผาชิลิว
เม่นมั้ง
ผาชิลิวงัว อืม ตับหวานนะตับหวาน วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆเขามากครับวันนี้มาเล่นด้วย โฮมลี่แล้วก็
ยอดเซฟโซน
เพื่อนๆเขา ครับผมเนี่ยตับหวาน วันนี้ มาเล่นด้วยเขาเลี้ยงเนื้อวัววันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณขอบใจน้องๆเขามากครับวันนี้ มาจากกาฬสินธุ์ <laughs> เดี๋ยวก็จะหั่นช่วยอยู่นะ
เออลืมไป
<laughs> เออ
มาหั่นมาหั่นเนี้ยครับนะ
เออ อืม
เนื้อวัวแท้จากคอหลุนอุ่น
อืม บรรยากาศครับสไตล์บ้านๆครับ ลาดถนนคอนกรีตเรียบร้อยแล้ว ใครจะมาเล่นกับผมเข้ามาได้นะครับยินดีต้อนรับ ทุกวันแหละนะครับสำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่อยากจะมาเยี่ยมมายามผมนะครับ ก็ทำถนนคอนกรีตเรียบร้อยแล้ว ขี่ได้ตามปกติครับทีนี้ <coughs> เกี่ยว เกี่ยวลองกันตะเข้า เกี่ยวของผม
เพื่อนาผมเอาวันกระทะเอาเตาแก๊สหน่อยมาทายใบเลยวะ
ได้
ผมสิเฮ็ดครัวเถื่อนไหม
ได้ตัว
ทอดไข่แล้วผมสิฟาดกระทะทิ่มไหมครับ
สั่นเลยวะ
ครับ
กินของกิน ใส่เกลือใช่ไหม มันปาดปาดเขาปาดเครื่องเครื่องแนมันปาดเครื่องมันซ้ำอยู่ไหม มันเป็นชิ้นไหมเออ
เนี่ย
เออนั่นแหละมันสิได้ลวกได้พอดีนะอ่ามันกินมันใหญ่เกินไป ชิ้นใหญ่เกินไปพวก นี่มันหน่อยๆต้องกิน
โอ้
พอดี
เดี๋ยวไอ้ว่าบองสามนิ้วนะ เอาเกียร์ เอาไว้อยู่อะ
โอ้ไว้เดี๋ยวงาม ต้องขึ้นรถไปแบบ เสียแบบเดียวกันเลยตอนนี้ครับทั้งตัวของไอ้
อันนี้มาจากกรุงเทพโดยตรงแม่น
แม่นคือกันเลย
อืมแสดงว่าอยู่ในไอ้ร้านเดียวกัน
เอ็มดีนะครับ ตอนนี้เสี่ยอันซอยจุก็ได้มาใส่นะครับ
เออ ครับขอบคุณนะครับสำหรับเสียพาเดียวให้
หนีไปก็บอกออกครับยานแต่บ่หัวไหมครับ
ครับ
ไปก็บอก
อืม นี่แหละห้อง มาแล้วน้องๆเขากับ เสือมานำมาตั้งใจมา เล่นน้ำนะครับมาเอาเสียมาให้น้ำ
ได้พี่
มาเลี้ยงเนี่ยน้ำ
เอาหมดเลยเดี๋ยว
อืม ลวกกิน ก็ได้แล้ว
จะเป็นยังดอกห้าให้อันอยากตบ
มามาครับมา <laughs>
โอ้จะบอกน้องยังไงดีวะ
โฮมรี่กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วโฮมรี่
ไอ เอฟ ซี ที่ว่าส่งภาพถ่ายวาดภาพมาให้
นายห้อยแบรนด์เนม ส่งเสื้อมาให้นะครับ
อ๋อ
เอาไปไว้ทั้งบุญเนี่ย
ชื่อร้านแหม นายฮ้อยแบรนด์เนม วัยรุ่นกาฬสินธุ์เอ็นดี
วัยรุ่นกาฬสินธุ์เอ็นดีนายห้อยแบรนด์เนม
อ่ะ นั่น หอยแมนเนม ผมจะไม่ง่าย
ไอ้เว้าเว้าน้ำนองผ่านคลิปให้ข่อยนะที่ว่าเพิ่นวาดภาพไอ้มาให้นะ อยากได้ยินเสียงพี่อันจากปากเพิ่นเพิ่น
นี่ก็เลย
เพิ่นตั้งใจวาดเจ้าเพิ่น
อ๋อชื่ออะไรนะ
บ่รู้คือกันว่า
พงศ
ตกอยู่
เจ้าของ
พัฒน์
ตอนใด
เจ้าของเฟซไม่รู้คุณไอ้อย่างนี้
น่าจะไปได้
อะไรของคุณอย่างนี้เออ
น่าจะเกินอยู่มั้ง
อะไรของคุณ
ประมาณสองทุ่มไป
เดี๋ยวอัดคลิปให้เราให้ไอ้เว้าว่า
อืม
เอฟ ซี เล่าได้นี่ เอาเด้อหนึ่งสอง
อ่า
สำหรับ
ครับสวัสดีครับคุณพงศพัฒน์ อ่า
เอิญน้องเข้ามากันเลยครับน้อง
น้องน้องพงพงศพัฒน์ วาดภาพมัน
ครับผมที่วาดภาพมาให้ไอ
เออวาดภาพมาให้อ้ายครับขอบคุณเด้อ
เป็น เอฟ ซี ได้นี่
เออ เอฟ ซี เอฟ ซี อ้ายเห็นบ่ขอบคุณ เห็นบ่
ครับผม
เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี นะ
โอเค
อ่าครับเป็น เอฟ ซี อ้ายก็เลย
โอเคเห็นแล้วเด้อที่มาหาแล้ว ฝากมาให้แล้วเรียบร้อยแกเห็นแล้ว
อืม
เอิญน้องมาอะไร ที่วาดภาพมาให้ไอ ซีได้
ชื่อร้านมันชื่อว่า นายฮ้อยแมนเนม
ไอ้ไว้แมนเนียม
โอ้ยบ่ดอก
เอาอีหลีเจ้าแซ่บ
บ่บ่บ่
คักกว่าเนื้อบัดนี้
ไม่เชื่อไปกัน
ตอนนี้
ว่าไม่ผมเป็นยังไง
คิดอยู่ว่าจะทำ อาหาร กับพี่อั๋นอะไรเงี้ยอยากเอาไอ้นะเตาแก๊สเล็กๆอ่ะพวกหม้อเตาแก๊สมินิอ่ะกระทะ มาผัดนู่นผัดนี่ทำกินกันไหม ทำเสร็จปุ๊บโยนกระทะ
ให้น้ำปลา
ทิ้งแม่งเลย
อ๋อเลย
ครัวเถื่อนแบบอินดี้นะสายฮาเขาทำแบบ
เฮ็ดแบบนั้นมัน มันก็แบบเฮฮาไปนึงแล้วครับผม
นี่นะครับเจ้าของช่องที่ฝากเสื้อมาให้พี่อั๋นนะครับ เห็นปะ เห็นปะ
เอาใส่ก้มใกล้ๆก็ใกล้ๆ
เอาเข้าไปใกล้นะ นี่นะครับ อุ้ย เดี๋ยวเยซ่า นี่นะครับ จากช่องนี้ครับนายฮ้อย แบรนด์เนมกาฬสินธุ์ วัยรุ่นเอ็ดดี
เอาแข็งใส่เกี่ยวอะไรนะ เอาแข็งใส่ใส่เกี่ยวอะไร นี่มีโคกได้
เดี๋ยวนะ อะไรของคุณอะไรของคุณ ส่วนอันนี้
กินเรากินเบียร์เลยอย่าเราก็บ่สูบ
ไอ้บ่กินไหวเลย เนี่ยบ่กิน
ผู้สาวกินอยู่บ่
ถามอยู่ที่
เอ้ย
อืม อืมคนนี้ เดี๋ยวหาเขียนน้ำ
ปาดโคตรแดงเหรอ
ปิดหม้อแหน่
อะไร
น้ำบกแล้วบัดนี้
อะไร โคตรแดง
มาเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกัน
แดง
อ่ะ นี่จะหาเขียนนะ
เอาขึ้นเลย
เข้มกว่าความ
เดี๋ยวอยู่ไว้
นั่นหรอ
ไม่หยอดนะ เอาสาน้ำเสียไปเลยอะพี่บุญมา
เจ็บ
สาน้ำมัน
เนาะ ยาวไปไกลน้อง
ก็ยังเล่น
อืม